สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิต ยู เอส เอ นะคะ สำหรับคลิปนี้ งานเข้าลุงพล งานจริงๆนะคะ ไม่ใช่ <laughs> อืม จะพูดยังไงดีล่ะ คำว่างานเข้าลุงพลในที่นี้ก็คือ ลุงพลได้พูดทีเล่นทีเล่นทีจริงกับยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะคะ บอกว่าผมอาจจะไม่ได้อยู่บ้านนี้อีกแล้วก็เป็นได้ ยูทูบเบอร์ก็เลยถาม บอกว่าทำไมล่ะ ลุงพลก็เลยตอบว่า มีข่าวมาว่า เขาจะขับไล่ผม คือคำตอบของลุงพลนะคะ แล้วทำไมล่ะ ก็ไม่มีใครรู้ว่าทำไม แต่ เอฟ ซี แฟนคลับของลุงพล ต่างก็เดาไปในทิศทางเดียวกันว่า หรือจะเป็นเรื่องข้ามหน้าข้ามตา งานหนักนะคะ งานเนี้ยลุงพล และอีกกระแสหนึ่ง แฟนคลับลุงพล เอฟ ซี ลุงพล ก็ยังพูดอีกว่า อิจฉาเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ ก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นในกกอกอืมเสร็จแล้วคำพูดของลุงพล ที่บอกว่า มีข่าวว่าเขาจะขับไล่ผม คำพูดเนี้ยดูเหมือนว่ามันจะไปสอดคล้องกับการโพสต์ของแม่สาวิตรี แม่น้องชมพู่นั่นแหละนะคะ แม่น้องชมพู่ได้โพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก สองสาม วันก่อน บอกว่าอ่อนก็โดนข่ม แข็งก็โดนโค่น ไม่รู้ว่าทำไมแม่น้องชมพู่ถึงได้โพสต์แบบนั้น หรือแม่น้องชมพู่รู้อะไรอะไรมาก่อนหน้านั้นหรือเปล่า ไม่มีใครรู้นะคะ แต่เหตุการณ์นี้ทำให้ มีข้อความใน เฟซบุ๊ก ลุงพล ไม่แน่ใจว่าเป็นลุงพลหรือป้าแตนเป็นคนโพสต์นะคะ บอกว่ามีคนพูดว่าการรู้จักคนอื่น มากหน้าหลายตา หลายสาขาอาชีพ ก็ไม่เท่ากับเรารู้จักตัวเรา เรารู้จักตัวเราเองดีพอหรือยังนะคะ ตัวตนของเราไม่ต้องไปดูคนอื่นเขา ดูที่ตัวเรานี่แหละ ไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนโพสต์นะคะ ลุงพลหรือป้าแตน ก็คงจะมีเรื่องไม่สบายใจอีกแล้วนะคะสำหรับฝ่ายลุงพล อะไรยังไงกกอกอะไรยังไงทำไมมันถึงได้วุ่นวายไม่เลิก คดีน้องชมพู่ก็ยังไม่จบ พ่อผู้ใหญ่กกอกก็ไม่ได้เป็นกลาง ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าเหตุการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไร สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ